สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับในคลิปนี้นะคะ ดาวมี สิบ ท่าลดหน้าท้องแถม ก้นเด้งในตัวค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะจะมี สิบ ท่าที่ง่ายมากๆเลยค่ะ ทุกคนสามารถยืนแล้วทำตามได้นะคะ ไม่มีแรงกระแทกค่ะสำหรับใครที่มีน้ำหนักตัวเยอะหรือว่าเป็นมือใหม่เนี่ยก็สามารถทำได้ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของ Challenge ก้นเด้งหน้าท้องเฟิร์มค่ะ ซึ่งจะมีทั้งหมด ห้า วิดีโอด้วยกันนะคะ ดาวแนะนำให้ทุกคนเนี่ยทำให้ครบไม่จำเป็นต้องเรียงนะคะ แต่ถ้าอยากให้เห็นผลลัพธ์สูงสุดเนี่ยก็ควรทำให้ครบทุกคลิปนะคะ อยากทำวันละคลิปหรือว่าอยากทำทั้ง ห้า คลิปเลยใน หนึ่ง วันก็ได้ค่ะ แล้วแต่เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะทำท่าละ ยี่สิบ วินาทีพัก สิบ วินาทีระหว่างท่านะคะ ทุกคนพร้อมนะคะ โอเค มาเลยค่ะ ท่าแรกนะคะเป็นท่า deadlift นะคะ งอเข่าเล็กน้อย แตะไปที่พื้นแล้วก็เตะมาข้างหน้าสองครั้งแบบนี้นะคะ เริ่มค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนะคะ ลงไป เตะ ท่านี้เนี่ยได้ทั้งก้นและหน้าท้องนะคะ รูทีนวันนี้ใช้เวลานิดเดียวเองค่ะ โอเค ท่าต่อไป curtsy lunge side kick นะคะ curtsy lunge ไป แล้วก็เตะนะคะ มาค่ะ เริ่มเลยนะคะ เตะสูงๆเลย ทรงตัวให้ดีนะคะ ทำข้างนี้เสร็จ เดี๋ยวเราจะสลับไปอีกข้างนะคะ โอเค สลับไปอีกข้างเนาะเหมือนเดิมเลย ไปแล้วก็เตะนะคะ เตะสูงๆ เริ่มค่ะ รูทีนนี้เหนื่อยหน่อยนะคะ สู้ๆ ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง โอเค ท่าต่อไปนะคะ ให้ทุกคนสควอตลงไป แล้วก็แทงเข่าขึ้นมาข้างบน แบบนี้นะคะ สควอตลงไป แทงเข่า แทงเข่าขึ้นมา เป็นท่า knee crunch นะคะ ได้หน้าท้องเต็มๆเลย ยิ่งเรายกสูงเนี่ย เราก็จะได้ใช้แรงหน้าท้องของเรานะคะในการดึงเข่าขึ้นมา โอเค ต่อไป ซูโม่สควอตนะคะ ค้างเราไปแบบนี้ ลงไป จากนั้น ยื่นแขนไปข้างๆนะคะ สลับกัน ทำซูโม่สควอตเนี่ยค้างไว้เลยนะคะ ขาเริ่ม burn แล้ว ผ่านไปแล้วห้าท่านะคะ ท่าต่อไปเป็นท่าลังนะคะ ล้างไปปุ๊บ ชกไปสามครั้งกลับมานะคะ ปล่อยหมัดฝั่งที่เรา ก้าวไปข้างหลังนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้ โอเค สลับข้างนะคะ ถ้าเราสลับข้างหมัดที่จะออกไปคือฝั่งที่เราไปข้างหลังนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เกร็งหน้าท้องไว้ด้วย ใครเจ็บเข่าไม่ต้องย่อเยอะ สามครั้งนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เมื่อกี้งง โอเค สุดท้าย เรียบร้อย ต่อไปนะคะ เป็นท่าซูโม่สควอตอีกแล้ว ลงไปนะคะ ลงไปเสร็จปุ๊บ ไปซ้ายขวาค่ะ ค้างไว้ เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะ เยี่ยมเลย เบิร์นดีมาก โอเค สองท่าสุดท้ายนะคะ ท่านี้เนี่ยเราจะดึงเข่าขึ้นมาก่อน แล้วก็เปิดสะโพกนะคะ แล้วก็เตะไปข้างหลัง เริ่มนะคะ เปิดสะโพก เตะไปข้างหลัง ดึงเข่าขึ้นมา เปิดสะโพก เตะไปข้างหลัง ทรงตัวดีๆนะคะ โอเคค่ะ สลับข้างนะคะ เราเลยดึง เปิด เตะ ดึง เปิด เตะ ดึง เปิดสะโพก จะเห็นว่าท่าพวกนี้เราจะทำค่อนข้างเร็วนะคะ เพื่อให้เราได้เบิร์นไขมันมากที่สุด แต่ขณะเดียวกันก็อย่าลืมในส่วนของฟอร์มด้วยเนาะ โอเค นี่ก็เป็นสุดท้ายท้ายสุดนะคะ ก็ สำหรับใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะ รู้สึกว่ายังไม่เหนื่อย อยากซ้ำอีกรอบเนี่ยก็ซ้ำได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมทำตามวิดีโอที่เหลือด้วยนะคะ อีกสี่วิดีโอค่ะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย